อะไรวะเนี่ย
จ้าแม่ จ้าโอ้ยแกให้หลายอย่างแท้
เดี๋ยวไปหาดาวันดีกว่าแม่
เฮ้ยมาแล้ว
ไม่รู้ว่าจะตื่นเช้าหรือยังจะตั้งใจจะเจอเฮ้ย โอ้โห
โลกสุดสวย อันแสนกว้างไกล
อะไร
มึงดูดูกูเป็นผึ้งหรือแมงตุ๊ดขี่
เห็นมึงแต่งตัวแล้วกูขนลุกรอเลย
เดี๋ยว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 นี่
อ่ะ
ไอ้ดอกจอกดอกจานเพื่อน
ฮะ
ทำไมวันนี้เองสองคนเนี่ยตื่นเช้าจังเลยวะ
เอ๊ะ
เชิญ
อ๋อมืด
ครับ
เชิญ
ครับ
ใช่นี่พี่จักสองร้อยก่อนเนาะ
ขอบขอบคุณครับ
เขาไม่ให้ทวงหนี้กันหน้าเวที
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่เด้อ แม่นี่พวกฉันพระเอกลิเกเด้อไม่ใช่ภาควัด
อ๋อ
หาแต่ของใหม่
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่จ๋าแม่เอาทงเอาทองมาให้หมดเลยมามาเลยเลย
ขอบคุณครับ
โอ้โหมึงจะเอาจริงแกกลับบ้านไม่ได้เลย
เอา ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณแม่เด้อ แม่พวกคนขนเวทียังไม่ได้เลยเอามาให้หมด
นอนอยู่นอนอยู่
เดี๋ยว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 
นี่
นี่ดอกจอกดอกจาน ทำไมวันนี้เองสองคนได้ตื่นเช้าจังเลยวะ
อ้าวกูไม่บอกมึงหรอกกูจะไปบอกความรักลัดดาวัน
เฮ้ย
อะไรนะ จะไปบอกเรื่องราวัน
ด้วยชุดพึ่งของกู
โอ้ย
นี่มึงไปเขาทำไมจะชอบมึงมึงแต่งตัวอะไรของมึงปะ
กูจะพยายามเอาลายใส่ให้กับ ลัดดาวัน
นี่พึ่งอะไรมันอยู่ตูดไหมล่ะ
เออ
มึงพึ่งอะไรไรอยู่ข้างหน้า
กูพึ่งหลวง
พึ่งหลวงเหรอ
ลายมันอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้บ้าเอ้ย
นี่แกจะไปหาระดาวันไปบอกรัก
เออ
ฉันเองดอกรักคนเนี้ยก็ไม่บอกแกสองคนเหมือนกันเพื่อน
เออ ทำไม
ฉันจะไปหาระดาวันฉัน
ทำไมวะ
ไม่
จะไปบอกระดาวันเหมือนกัน
ไม่ได้นะดอกรัก
ทำไมล่ะ
อะไร
เขารักก่อนนะ
เฮ้ย กูรักก่อน
ฮะอ่ะ
นี่ ฉันเนี่ยแอบชอบระดาวันมาตั้งนานแล้วเพื่อน
เฮ้ยกูชอบตั้งแต่กูยังไม่เกิดนะ
นี่
โอ้ใช่มาที่หลังเขาจะได้แล้ววะนี่
เอางี้เอางี้ในเมื่อเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเพื่อน
เออ
เพื่อนกันไม่เอาเปรียบกันอยู่แล้ว
เออ
เอางี้ไหม
เอาไง
ถ้าเราไปหาระดาวันไปธรรมดาเดี๋ยวมันเชยไปแล้วมาแข่งกันดีกว่า
เฮ้ยแข่งอะไรวะ
เอางี้ไหม
ให้เล่นเร็วๆหน่อยเด็กน้อยล่องเอาชุดกูแล้ว มันเห็นปีกได้กันไหนอ่ะ
เรามึงแต่งตัวมันมัน น่ารักเกินอ่ะ
เอางี้เอางี้ เรามาแข่งกันดีกว่าไหม
เออมา
วิ่งแข่งเลย
เฮ้ยวิ่งแข่งอีกรับรองเลยกูได้ที่หนึ่งอยู่แล้ว
อ้าวนี่โม้หรือเปล่า
เฮ้ยไม่ได้โม้นะเว้ยเฮ้ย
เอานี่จะวิ่งแข่งนะ จะจะชัวร์ได้ไงว่าเองได้ที่หนึ่ง
นี่เมื่อก่อนนี่อยู่ปหนึ่งถึงปหกข้าเองวิ่งได้ที่หนึ่งตลอด
วิ่งกี่คน
วิ่งสองคนนี่คนหนึ่งขาก็ลอย
ครับ
พอดีพ่อผมเป็นผอด้วย
งั้นเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่ง
เออ
ผมนี่เก่งมากเลยพี่มึงเรื่องวิ่งเนี่ย
เฮ้ยมึงวิ่งยังไงวะเก่ง
ววันก่อนผมวิ่งไปผมได้หกพันกว่าบาท
เฮ้ยไปวิ่งยังไงชนะเลิศเหรอได้หกพัน
ผมไปวิ่งที่ขอนแก่น
วิ่งอะไรอ่ะ
วิ่งลาว
โอ้โห ไอ้พวกหัวขโมย
ได้มาหกพัน
นี่ เรามาวิ่งแข่งดีกว่าเพื่อนเออเป็นเพื่อนกันไม่เอาเปรียบกันไอ้ดอกจอก
มาเลย เออ
แกอยู่ตรงนี้ นี่ใกล้ๆแม่แม่เลย ใกล้ใกล้แม่ไว้
กูจะตกเวทีได้นี่
เออ มึงไก่โพด
อยู่ตรงนี้
ไก่สมนี่เดี๋ยวหอมมากเองไปข้างหน้าสักหน่อย
อ๋อตอนนี้เป็นหอมเป็นหอมทัดโจ๊กแล้วเหรอแม่
หอมจนลิเกผวาเป็นตัวตัว ที่พ่อใหญ่วัดไม่เห็นไปหอมแกเด้ง
โอ้โหแต่หอมเนี่ยฟันปลอมไหลตามเลย
ดอกจานแกอยู่ตรงนี้เพื่อน
อ๋อข้าอยู่ตรงนี้เหรอเว้ยเฮ้ย
ฉันตัวน้อยฉันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยแล้วมึงวิ่งไปทางไหนวะ
วิ่งไปตรงนู้นอย่ามาเพื่อน
วิ่งไปตรงนู้นมึงอยู่นะมึงก็ชนะหมดปีนะดิ
เออ
อ้าวแล้วจะเอาไง
ไม่เอา
มึงขี้โกงพวกกูเนี่ยเนี่ย
เออมึงขีดให้หมด
นี่แกเหรอฉันโกงเหรอเอางั้นแก
เห็น เห็นกูมีปีกก็เอาใหญ่เลยเนาะ นี่มึงอยู่นี่
เออ
อ๋อฉันอยู่ตรงนี้
เออกูอยู่นี่เท่ากันเลย
กู กู
ไอ้มืดมึงนี่อยู่นี่ อยู่ตรงนี้
เอามาอยู่หลังอะ
เพราะว่าลูกเดี๋ยววิ่งไปถูกกัน
อ๋ออย่ามันวิ่งตามกันเอางั้นกูอยู่หลังมึง
ครับผม จ้า
ได้
อ่ะนับหนึ่งถึงสามได้ยินคำว่าสามรีบวิ่งเลย
เอาขอวอร์มก่อนได้ไหม
อ่ะนักกีฬายืดเส้นบอม
เฮ้ยเฮ้ยแล้วแม่แม่แม่อยากเห็นมึงวอร์ม
ว้า ไอ้มืดไอ้ฮา
นี่เอาก็แม่บอกกูอยากเห็นมึงไปวอร์มด้านข้าง
เด็กโง่ไม่รู้จักข้าวโพดอ่อน
โอ้โหเย้
นี่ก็อะไรยังไม่ถึงวันหวยออกจะไปใบ้หวยให้แม่แก
หาว่าเชิดใบยังไง
เอาเขาตียังไง
ศูนย์หนึ่ง
หาว่าไอ้นี่เขาตีอย่างนี้
ศูนย์ อะไร
วิ่งสี่
วิ่ง วิ่งสี่ยังไงวะจังเลย
อ่ะ เข้าขอบ
อ่ะ ไม่ใช่ควาย
อ่ะรอเล่นเข้าที่
เออ
ระวัง เข้าที่ ระวัง
เฮ้ย มึงเอาดีๆดิ
เออเออเออ
เอาไหมเข้าที่ ระวัง ระวัง
เดี๋ยว
มึงเฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวดิกูเบ่งไม่ออก
เอาอย่างงี้เดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่ข้างมึงดีกว่า
อะไรวะ มึงอย่ารู้มากไอ้มืดไอ้ชิบหาย
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวกู ไอ้ห่านี่แม่งกลิ่นแรงเหลือเกิน
เขา
แกได้กินแล้วเหรอ
เออ
เอามันตดตอนไหน
ไอ้ห่านี่ต้นเบาแม่งกลิ่นแรง เดี๋ยวกูอยู่ตรงนี้นะ
ไอ้ไอ้ไอ้มืดมึงอยู่นี่กับชนะหมดปีไปอยู่นู่น
เดี๋ยวกูเป็นไฟนะ
ไม่เอา
กูไม่เอาหรอก
ไป ไอ้มืดมึงเล่นตามเรื่องเขาเล่นดู
มึงเอาเปรียบกูอะ ไอ้ห่าเขาให้แกล้งต้นแม่งยศจริง
อะไรแล้ว
มึงทำดีๆดู
มึงดูมือกูมันเท่าเส้นไหมล่ะกูต้องขยับให้มันเท่าเส้น
โอ้โห ไอ้ห่าเอ้ยกูอยู่ตรงนี้แหละ
อ่า
โอเค
แม่งเรื่องมาก
มึงอะแกล้งซะกู
อ่ะ เข้าที่ ระวัง แหม
ที่มันลบไปโต๊ด
<laughs>
สงสัยคนภาคโต๊ดลับ
อ่ะ
เยอะๆอยู่เสมอกันเนาะ
เออ เออโอ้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 
อะไรอ่ะ
กูบอกแล้วอย่ามาวิ่งในในหญ้า
อะไร
มดกัด
โอ้ เอามันไต่
มันล่วงดูล่วงดูน้อง
เฮ้ย เฮ้ยมดมันไปพันยาอะไรมึงอะ
อ่ะ เข้าที่ ระวัง หนึ่ง สอง สองครึ่ง
โอ้ยยังมีอีกเนาะสองครึ่ง
เฮ้ยสองครึ่งนี่มีดิ
อะไรอ่ะ
ขวดน้อย
มึงมึงจะพูดทำไมกูถวายทอง
มึงก็สั่งแม่ที่
แม่เอาไปกินเองหมด
เอานะเอาไปเอาไปโอเค
เอาดีๆนะด่วนมากเลยเพื่อนอ่ะว้าวุ่นเลย
เข้าที่ เข้าที่ ระวัง หนึ่ง สอง เฮ้ยเฮ้ยดอกจอกดอกจาน แม่แกเรียกให้รางวัลคนละห้าร้อยร้านก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยว่าเป็นเล่นไปใช่ไหมนะแม่
ไหนวะ
มานี่เร็วๆ
สามอ้าวเฮ้ยมาได้สามแล้ว